ได้ซื้อได้ จี พี ได้ส่วนลด
Moomall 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 คืออะไรคลิปนี้มีคำตอบครับ
นะเขาไม่ได้นะ ส่วนลดได้ลอง ที่บอกน้องซื้อนะส่วนลดคุณมีตรงนั้นเก้าสิบ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ผมโค้ชเดฟออนไลน์ครับ
ไม่ใช่ของเขาไม่ใช่ของน้องน้องไม่ได้ของ
คลิปนี้นะครับเราจะมาขยายนะครับ
แต่น้องได้ของ แต่มันไม่ถูก
แนว ทางการตลาดที่สุดยอดณปัจจุบันครับที่เรียกว่าแนวการตลาดที่เรียกรวมกันว่า
ต้องลอง พลังมากพอที่ต่อกับคอนซิเมอร์ต่อ แล้วต่างๆเทียบเท่าไม่ต้องผิดหวัง
Social Commerce Network Marketing Business ครับ
แต่ต้องการ
ซึ่งได้เคยอธิบายมาแล้วนะครับว่า
ปกติ
รวมกัน
แป๊บเนี่ย
รวมกันสาม
การแล้ว
แนวทางการตลาดที่สุดยอดนะครับก็คือหนึ่ง
อะไร ลองเท่าไหร่ว่า
เราใช้โซเชียล
หลักสาม ต้นไม้
มีเดียในการทำธุรกิจครับ
โฆษณา แต่ถ้าถึงจุดที่เขา
เล่นเฟซ เล่นไลน์ YouTube Instagram หรืออื่นๆนะ
กำลังมากพอไป แพลตฟอร์มเนี้ย
ในการทำธุรกิจมารวมกับอะไรครับ มารวมกับ
ได้
การค้าขายในออนไลน์ที่เขาเรียกว่า
แล้วมาขายของออนไลน์เข้ากับ
e-commerce ครับ ส่วนที่สามก็คือ
นะไป
การจ่ายผลตอบแทนครับ
ถ้า
การจ่ายผลตอบแทนแบบหลายชั้น โดยนำการจ่ายผลตอบแทน
เราขาย
ในระบบที่เขาเรียกว่า
ทันด้วย
Network Marketing
แต่
มาจ่ายผลตอบแทน
ต้องร่วมด้วยช่วยกันนะ
ให้กับ
ไม่รู้ว่าจะ
สมาชิกหรือว่านักธุรกิจ
ต้องเขาว่าเขาอ่ะ ถ้าทำได้
โมมอครับ
เขาก็มอง
จึงเรียกรวมกันว่า Social
บอกเขาตอนนี้มันมันเทมันมาว่า
Commerce Network Marketing Business ครับ
ออนไลน์
ซึ่งปกติแล้วนะครับ นักธุรกิจเครือข่าย นะครับจะมี
เพื่อ ทำเนี่ยเป็นทาง
ข้อหนักใจนะครับ หรือสมาชิกที่จะเข้ามาในธุรกิจเครือข่ายอื่นจะหนักใจนะครับ
ไม่ใช่ทางเดียวหรอก
ต่อไปฉันต้องรักษายอดโดยซื้อสินค้าของบริษัทฉันต้องซื้อซ้ำโดยใช้สินค้าของบริษัท
ถ้ามันโต เรามาก่อน ก็ได้เปรียบแต่ถ้ามันโตไปแล้วน้องมองภาพสามเดือนสี่เดือน
ฉันต้องรักษาตำแหน่งโดยซื้อ
เป็นล้าน
สินค้าของบริษัท แต่ Moomall ไม่ครับ
ยาก
Moomall ทำอะไรครับ Moomall เพียงแค่ซื้อกินซื้อใช้นะครับ
แต่ว่าถ้ามัน ล้มเหลว ไป
สิ่งของเครื่องใช้อุปโภคบริโภคที่เรา
การ
ใช้
ไม่ได้หาแล้ว
อยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วครับ
แบบ
ข้าวสารอาหารแห้งกะปิ
ภาพ ก่อน
น้ำปลาผงชูรส
มันไม่ใช่ว่า
ข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านที่เรา
ไว้ใต้บันได ของเพื่อเอา
ใช้จ่ายกันอยู่แล้วครับ
ลักษณะแบบแอมเวย์ลักษณะ
สถิตินะครับ คนไทยนะครับต่อคนนะครับ หมื่นห้าถึงสองหมื่น ต่อคนครับ
ให้
ในครัวเรือนนะครับ
เสร็จ
สามหมื่น ขึ้นไปต่อครัวเรือนครับ ทำยังไงครับ ให้ยอดค่าใช้จ่ายจำนวนนี้ครับ ให้มันกลายเป็น รายได้ได้ด้วย มาทำธุรกิจได้ด้วย Moomall ครับ คือคำตอบครับ ถ้าใครนะครับ เพื่อนๆนะครับ สนใจในธุรกิจสไตล์แบบนี้ครับ ทำง่ายๆครับ แค่ใช้โซเชียลมีเดียในการทำธุรกิจ แล้วก็สร้างธุรกิจได้ง่ายๆ แค่เพียงซื้อกินซื้อใช้ข้าวของเครื่องใช้ที่เราใช้กินปัจจุบันอยู่แล้วครับ ปกติเราไปซื้อที่ร้านค้า เปลี่ยนครับ มาซื้อกินกะปิน้ำปลาผงชูรสข้าวสาร อาหารแห้ง เครื่องใช้อุปกรณ์ใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน ผ่านแอปที่ชื่อว่า Moomall ท่านก็มีรายได้ แล้วก็สร้างเป็นธุรกิจ ของท่านได้ด้วยครับ แบบนี้ครับสุดยอดไหมครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับว่า Moomall มีอะไรดีๆ ผมจะมาขยายให้เพื่อนๆฟังครับ สวัสดีครับ